สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่อง Pokémon Animation เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องอยากรู้หลังจากที่เราโดนทางทีมงานโปเกมอนหลอกนะผมนะก็คือเรื่องพ่อของซาโตชิในตอนพิเศษเนาะที่สุดท้ายแล้วก็ ไม่ได้เห็นว่าเขาคือใครเลยนะผมนะ วันนี้ผมเลยจะไปวิเคราะห์ดีกว่าว่า มีใครบ้างที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นพ่อของซาโตชินะครับผมนะ มีอยู่2คนนะไปฟังกันดีกว่าที่2คนนี้ถามว่ามัน มีมูลไหมมีมูลนะมีมูลว่าอาจจะเป็นพ่อของซาโตชิได้นะผมนะไปฟังกันดีกว่านะผมนะ คนแรก ก็คือคนตามภาพนี้เลยนะผมนะ จะเห็นได้ว่าเขาเป็นคนที่เขาอยู่กับแกนหลอบนะ ทาชิตอนเด็กก็มองเขาอยู่นะผมนะคือตอนนี้ภาพนี้มันมาจากช่วงเจน4นะผมนะที่ทาชิได้เจอกับเด็กคนหนึ่ง แล้วก็ได้ flashback ถึงช่วงที่ตัวเองอยากเป็นเทรนเนอร์นะผมนะก็เลยได้ภาพนี้ขึ้นมา ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าชายคนที่อยู่ในภาพนี้อาจจะเป็นพ่อของซาโตชิก็ได้นะผมนะ เพราะว่าถ้าพูดถึงหลักในเรื่องแบบนี้ flashback แบบนี้มันมีโอกาสสูงว่าทาชิจะ flashback ถึงพ่อที่อยู่กับโปเกมอนของเขาหรือเปล่า หรือแค่ flashback ถึงเทรนเนอร์คนอื่นที่ตัวเองเคยเห็น ก็เป็นได้เช่นกันนะผมนะ มีความเป็นได้2ทางนะผมนะ เพราะถ้าเกิดอ้างอิงตามในเรื่องอ่ะพ่อของซาเทียเหมือนกับออกเดินทางเนาะแม่เคยบอกไว้นะผมนะ ที่ถ้าเกิดมีแกนหลอบเป็นคู่หูเนี่ยมันก็เหมาะดีใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นโปเกมอนที่เหมาะการเดินทางมากเลยนะผมนะ จึงมีความเป็นไปได้ว่าชายคนนี้อาจจะเป็น พ่อของซาโตชิหรือเปล่า คนที่สองเนี่ยจะยาวเลยนะผมนะ ก็คือเกนนั่นเองนะผมนะ เกนเนี่ยก็คือผู้ชายคนที่เห็นในภาพนี้ผมนะเขาเป็นคนที่มีคู่หูเป็นลูคาริโอ โดยส่วนตัวผมอะผมค่อนข้างเชื่อนิดนึงนะในใจลึกอะว่าคนนี้อาจจะเป็นพ่อของซาโตชิ ทำไมถึงคิดแบบนั้นใช่ไหมทุกคนหนึ่งคือเกนน่ะสามารถใช้คลื่นพลังได้ ผสานกับลูคาริโอได้เหมือนกับซาโตชิกับลูคาริโอในภาคเจอร์นี่เลยนะผมนะ จึงทำให้ผมมาเกิดสงสัยขึ้นมาไงว่าเฮ้ย หรือว่าจะเป็นพ่อจริงๆวะ พออย่างที่บอกว่าซาชิสามารถที่คลื่นพลังได้ ซึ่งแน่นอนว่าซาชิคงไม่ได้พลังนี้มาตั้งแต่เกิดอะ แบบต้องได้พลังนี้ตั้งแต่แบบรุ่นพ่ออะ ถ้าเกิดเกณฑ์เป็นพ่อของซาชิเนี่ยมันจะ make sense เลยว่าทำไมซาโตชิถึงสามารถใช้คลื่นพลังได้นะครับผมนะจริงไหม แล้วถามต่ออีกว่าเอาแล้วเกณฑ์ได้พลังคลื่นพลังมาจากใครล่ะ เกณฑ์อาจจะเป็นญาติของอารอนที่เสียไปแล้วก็ได้นะผมนะ มีความเกี่ยวดองกันห่างๆ แต่ก็มีหน้าเหมือนกันเพราะ เรื่องราวทำนองนี้มันก็มีใช่ไหมล่ะในชีวิตจริงที่แบบ คนที่แบบดูแบบไม่ได้เกี่ยวกันเลยแต่กลับมีหน้าตากับพลังที่เหมือนกันเนี่ย ยังมีความเป็นไปได้ว่า เกนเนี่ยจะเป็นพ่อของซาโตชิซึ่งมันก็จะ make sense กับเนื้อเรื่องด้วยไงที่แม่ของซาโตชิบอกว่าพ่อเนี่ยออกเดินทางใช่ไหม เพราะเกนก็ออกเดินทางอยู่เหมือนกันกับคาริโอ จึงมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นพ่อของซาโตชิ หลายคนจะถามต่ออีกว่าอ้าวแล้วทำไมซาโตชิจำไม่ได้ตอนที่เจอเกนอ่ะใน Gen 4อ่ะทำไมจำไม่ได้ ไม่แน่ว่าแน่นอนว่าชุดเนี้ยเห็นไหมพอชุดของเกนเนี่ยมันเหมือนกับชุดของอารอนเลยนะผมอ่ะเอาง่ายๆคือมันไม่ใช่ชุดที่คนธรรมดาในยุคนี้เขาใส่กันน่ะ ซาโตชิอาจจะจำไม่ได้ไงว่า นี่คือพ่อ ไม่ต้องอะไรอ่ะทุกคนดูแล้วกันว่าซาโตชิยังจำไม่เคยได้เลยเวลาแก๊งเกตปลอมตัวไหมยังไม่เคยรู้เลยว่านี่คือแก๊งเกตปลอมตัวมาไม่เคยดูออกเลยสักครั้งหนึ่งครับผมนะ เพราะฉะนั้นการที่พ่อจะปลอมตัวจนซาโตชิดูไม่ออกเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะผมนะ ผมก็เลยแอบเชื่อในนิดว่าเกนเนี่ยแหละคือพ่อของซาโตชิที่แอบมาช่วยซาโตชินั่นเองนะผมนะ ไม่รู้คนคิดเป็นผมเปล่านะแต่ผมคิดแบบนี้นะผมนะ นั่นแหละมีอยู่2คนนี้แหละที่มีความเป็นไปได้สูงสุดแล้วว่าจะเป็นพ่อของซาโตชินะครับผมนะ ส่วนไอ้เรื่องที่ทุกคนเคยมโนไว้ ด็อกเตอร์ออคิดเป็นพ่อของซาโตชิหรือเปล่า ตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่ใช่นะผมนะเพราะ ด็อกเตอร์ออคิดเขาเป็นปู่ของชิเงรุนะผมนะไม่ใช่แน่นอนนะผมนะสมัยเด็กผมก็เคยเข้าใจผิดเหมือนกันเรื่องนี้ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่นะผมนะ โอเคประมาณนี้นะผมนะทุกคนเชื่อว่า คนคิดว่าพ่อของซาโตชิเนี่ยเป็นใครเป็นหนึ่งในสองคนนี้หรือจะมีคนอื่นอีก หรือเป็นใครก็ลองมโนดูนะผมนะ แต่ช่วยมโนให้จริงจังนิดนึงนะผมนะไม่เอาแบบ หลุดโลกนะผมนะ ประมาณนี้นะผมนะ ก็ขอบคุณครับทุกคนที่ดูวิดีโอของผมช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้มีแค่นี้ครับขอบคุณครับทุกคนที่ดูอย่างผม สวัสดีครับ